วันนี้นะคะเรามีภารกิจที่จะต้องไปส่งแม่ที่แพร่อีกแล้ว ก็เลยเป็นการหาลานกางเต็นท์ที่แพร่ค่ะ วันที่มาตรงกับงานเชียงใหม่ Bike Week พอดีนะคะ ก็จะเห็นแบบพวกรถมอเตอร์ไซค์มาจากทางเส้นเนี่ยเพชรบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยแหละปั๊มว่านะพิษโลกเพชรบูรณ์อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวทางนี้นะคะ ผ่านอำเภอลองเข้าไปที่ตัวเมืองแพร่นะคะ ขออนุญาตวาร์ปไปที่บ้านแม่ที่แพร่เลยนะคะ หลังจากส่งแม่แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่งแม่ ที่บ้านตาแล้วนะคะ เขาคิดถึงกันมาหากันช่วงวันพ่อ เราไปกันต่อค่ะ เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็เราสตาร์ทจากที่แพร่เลย ก็คือหมู่บ้านวังหงของแม่อะมันจะ อยู่ไม่ค่อยไกลจากลานกางเต็นท์ แถวแถววัดพระธาตุปูแจเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะออกหมู่บ้านแม่มาเสร็จปุ๊บแล้วก็ยูเทิร์นข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นได้เลยค่ะ มันจะมี เส้นทางนะคะ ที่เราจะผ่านที่หมู่บ้านของวังหงเนี่ย มันจะมีสะพานสีรุ้งด้วยค่ะ ก็เหมือนเป็นแลนด์มาร์กอะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดเช็คอินเวลาคนมาเที่ยวก็แวะมาได้นะคะ คือเขาทาสีสะพานเป็นสีรุ้ง มันเป็นสะพานเก่าอะค่ะ ที่เราเคยใช้ข้ามตรงนี้กันมาก่อนนะคะ จนเขามาทำสะพานใหญ่ตรงนี้ อ่ะ อุ้ย มันโดนน้ำท่วมทุกคน โอ้ หายไปเลยค่ะ ขาดหาย เหลือกันเพียงเท่านี้นะคะ ใช่คราวที่แล้วมันน้ำท่วมแพร่หนักมากค่ะ แล้วก็ ทางมันเสียหายค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะตัดเข้าไปเพื่อที่จะยูเทิร์นไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่นะคะ ก็คือถ้าใครมาจากทางตัวเมืองแพร่ค่ะ เราจะต้องขึ้นข้างบนนี้ยูเทิร์นไป ถ้าใครมาจากที่น่านนะคะ มาจากฝั่งโน้นก็ไม่ต้องขึ้นสะพานอะไรเลย เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยตรงนี้ค่ะ เข้าข้างสำนักงานขนส่งแพร่เลยนะคะ ถนนหนทางอะไรต่างๆดีค่ะ คือสบายๆเลยอะขับแบบ ได้ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์รถตู้ ขับสองอะไรเงี้ยได้หมดค่ะ เป็นทางลาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นทางคอนกรีตไปจนถึงที่ลานเลย เจอร้านขายพวกผักวัตถุดิบนะคะ เดี๋ยวซื้อก่อนเลย
หมูเอ็นนั่นนะ
นี่โอเคค่ะ
ที่เนื้อกับหมู
ผักเยอะ ของสด
เดียวอันเดียวอัน
เรียบร้อยค่ะทุกคนเราก็ได้วัตถุดิบของสด แล้วนะคะ ไปเดี๋ยวไปที่ลานกางเต็นท์กันค่ะ ทางขึ้นหลังพระธาตุปูแจนะคะ มันจะมีเนี่ยแหละชันอยู่แค่ ช่วงหนึ่งค่ะ แต่ปามองว่ามันขับง่ายอยู่ ขับง่ายเลย หรือเราอาจจะชินกับถนน หนทางในการแบบขึ้นดอยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่มันกว้างอ่ะ มันเป็น2เลนที่มีหลายทางด้วยค่ะ แล้วก็มันไม่ได้ชันแบบน่ากลัวมากอะนะคะ ก็ ส่งแรงมาดีๆก็ปกติค่ะ เกียร์2เกียร์3ขึ้นได้สบาย ประมาณนี้นะคะ คือปามองว่ามันเป็น อีกหนึ่งเส้นทางเที่ยวที่ค่อนข้างเดินทางสะดวกสบาย แล้วก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นมากขึ้นในทุกปีอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ลานกางเต็นท์อะมันเยอะมากนะคะ ทั้งลานกางเต็นท์ทั้งที่พักอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดูให้ดีนะ คืออย่างนี้ปามาติดต่อลานกางเต็นท์ที่เขาเป็นที่พักมาด้วยอยู่ที่หนึ่ง แล้ว ราคาต่อคนอ่ะมันอยู่ที่200 บาท ในจุดนี้200 บาท โอเค ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นปามองว่าก็เข้าใจได้ไม่เป็นไรช่วยแบบเป็นเหมือนค่าใช้จ่ายอุดหนุนกันใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยมันติดต่อมาแล้วอะประมาณคนเดียวไง กลายเป็นว่ามันจะต้องจ่ายคนเดียว300 บาท <laughs> มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไปที่อื่นดีกว่า จนมาเจอวันนี้นะคะ เดี๋ยวปามจะแนะนำให้ว่าที่นี่ชื่อลานกางเต็นท์อะไรนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอ่ะ200 บาทต่อคน ถ้ามาคนเดียวก็ไม่มีการคิดเพิ่ม ปามองว่าเข้าใจได้นะว่ามันแบบจะต้องมีการบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่เห็นใจคนที่เขาเที่ยวคนเดียวบ้างหรอ <laughs> แล้วลานกางเต็นท์นะคะ มันไม่ได้เป็นห้องพัก คือจริงห้องพักมันก็คือจ่ายเต็มอะเนาะ จะไปกี่คนก็จ่ายเต็มโอเค แต่ว่าลานกางเต็นท์น่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่ มันเสียหายมากกว่านั้นแล้วอ่ะ มันก็เป็นพื้นที่เปล่าพื้นที่หญ้าอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนตัวประมาณนะ200อ่ะ ต่อคนประมองว่าไม่มีน้ำอุ่น ไม่มีไฟอ่ะ มันพอเหมาะแล้ว แต่ถ้าเขามาคนเดียวแล้วแบบต้อง300 400อีกหรออย่างเงี้ยมัน ก็นั่นแหละมันก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เอานะคะ เส้นทางนี้นะคะก็คือคนที่จะมาแบบกินหมูกระทะเอาวิวบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ค้างคืนนะก็จะมีร้านเยอะค่ะ มีเนี่ยค่ะ เป็นม่อนเป็นอะไรของเขาอะตามข้างทางนี้เลยนะคะ นี่ม่อนฉำฉา ม่อนมะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตรงเนี้ยเขาจะ เหมือนแบบว่าเขา ขายอาหารน่ะ แล้วก็ชุดหมูกระทะหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่เขามาแบบมานั่งกินน่ะ ก็คือนั่งกินอย่างเดียวแล้วก็กลับได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ด้านซ้ายนี้ก็ชื่อ Mountain View นะคะ ประมาณนี้ก็จะเป็นบรรยากาศดอย เรามาช่วงนี้อะดอยมันก็ค่อนข้างที่จะเขียวนะคะ ไปกันต่อค่ะ ไร่ลุงรอนค่ะ จะเป็นที่พักนะคะ นี่เขาจะไม่มีลานกางเต็นท์อะแต่ว่าฮิตมาก ตรงนี้ก็มีรถบ้านนะคะ แล้วก็ เต็นท์เยอะเลย อ้าว ถึงแล้ว <laughs> เออ สรุปคือตรงนี้ เลย กลับรถก่อนค่ะ โอเค โอเคค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เลย <laughs> เลยไปนิดนึงค่ะ นี่ ดูซิเราจะจอดตรงไหนได้
ค่ากางเต็นท์ที่นี่คนละแค่ 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าไม่มีไฟฟ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ใครที่เอารถมาจอดนอนรถบ้านต่างๆ ก็จะบวกเพิ่มอีกแค่คันละ 100 บาทค่ะ
เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้จอดอยู่ตรงที่เป็น ลานยื่นออกมานะคะ ตรงนี้จะเป็นเต็นท์ให้เช่าของทางลานนะ เดี๋ยวบัมไปรีวิวให้ดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือมุมท้ายรถเลยค่ะ จริงๆมันก็จะเป็นเหมือนลานนั่งเล่นรวมอะนะคะ แต่ถ้าวันนี้มันแบบไม่มีคนหรือว่าใครที่มาก่อนมันก็อาจจะจอดแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นลานยื่นออกไปนะคะ มีอีก2จุดด้วยกันค่ะ ตรงนู้นนะคะ ก็ถ้าสมมติว่ามันมีแคมป์กลุ่มอยู่ตรงนี้เขาก็น่าจะใช้ ตรงนี้นะคะ มีสมุดประจำลานนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ เราก็เดินมาที่นี่ แน่นอนว่าบนถนนเส้นนี้ค่ะ มันไม่ได้มีไฟนะ มันก็จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ คือถ้าใครมาเรารู้สึกว่า ทนต่อความหนาวเย็นไม่ค่อยได้ก็ต้องรีบอาบน้ำนะ นี่นะคะ ห้องน้ำแต่ปามองว่าตักอาบอะ คือดีที่สุดในหน้าหนาว <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นฝักบัวบางทีมันไหลช้ามันหนาว ห้องน้ำจะมี2ห้องนะคะ เป็นชักโครกเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตักอาบนะคะ ห้องน้ำก็กว้างค่ะ นี่ ตัวเล็กทำไร โอ้ยไม่มีอะไรมาจะกินเลยอะไม่ได้ซื้ออาหารหมามาเผื่อ เดี๋ยวปามจะให้ทุกคนดูโปรโมชั่นเต็นท์ช่วงนี้นะคะของที่นี่นะ ก็คือเขาจะมีเต็นท์และอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะ มี tarp นะคะ tarp เก้าอี้ โต๊ะ มีตะเกียงให้ด้วยนะคะ นี่นะ แล้วก็ข้างในนะคะ เดี๋ยวปามเปิดให้ดู ราคาแบบถูกมากทุกคน <laughs> ถูกแบบแต่ว่าจะมีแค่ชุดเดียวนะ ต้องจองกันมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นที่นอนเป่าลมให้นะคะ แบบนี้เต็นท์มันจะเป็นแบบinner ข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำค้างเวลาลงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ โอเคค่ะ เป็นทรงกระโจมนะคะ400 บาทค่ะ 400 บาทได้ทุกอย่างตรงนี้ที่ทุกคนเห็นแล้วก็นอนกันได้2คนนะคือเอาง่ายๆว่าตกคน200อ่ะ คือถูกมาก ตกคน200 บาทแล้วได้ชุดเครื่องนอนแบบนี้อุปกรณ์ครบเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นน่ะก็คือในช่วงนี้ติดต่อที่เพจมาได้นะคะว่า มันโปรโมชั่นถึงเมื่อไหร่ แล้วก็มันจะมีแค่ชุดเดียวนะทุกคน แนะนำว่าจองก่อนเลยนะคะ 400 บาท <laughs> โอ้โห คุ้มเกินคุ้มอะ ที่นอนเก้าอี้โต๊ะค่ะ คือถ้าใครสายมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยไม่ต้องเอามาเลยอะ tarp ก็มีให้นะคะ ส่วนเต็นท์เล็กนี้ก็คือ 300 บาทนะคะ แต่ว่าไม่มีชุดเครื่องนอนอะไรเลยนะ ก็คือเหมือนแบบค่ากางเต็นท์น่ะมันคนละ100ใช่ไหมคะ ถ้ามา2คนก็200 แล้วก็บวกอีก100ก็ได้เต็นท์ตรงนี้ไปเลยเป็นเต็นท์ของทางร้านนะคะ เต็นท์เล็กนะ
Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. Trying to sleep, but the silence is haunting this room every night. Oh, I wish the sun would rise and see the clouds pass by. I didn't want to say goodbye to you, but you're gone. I don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down, falling down. Oh, why? Why won't they go away? Pictures of you in my head. The way you left broke my heart. I'm breathing the air of this morning, but it's not
วันนี้ปัมจะทำเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นหมูย่าง วันนี้นะคะปัมแบบ ไปซื้อซอสของ BKC มาเยอะมากค่ะ มีซอสสไปซี่มันกุ้ง นะ อันนี้น่าสนแบบย่างกุ้งแล้วเดี๋ยวเทซอสนี้ใส่อะไรเงี้ย อันนี้ไก่ทอดนะคะ น้ำจิ้มพวกไก่ทอด พวก พวกของทอดทั้งหลายอ่ะมันได้ใช้นะคะ แล้วก็ราเมนค่ะ ราเมนเข้มข้น อันนี้ปั๊มก็ทำกินบ่อยเวลาไปแคมป์ ต้มยำน้ำข้นนะคะ แล้วก็วันนี้คือมันมีซอสหมูย่าง ซอสย่างจิ้มแจ่ว ก็คือได้ทั้งเนื้อทั้งหมู เป็นจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็มาล่าซอสพริกแห้ง ปาล์มว่าวันนี้ไอหมูย่างมันน่าจะใช้มาล่าก็ได้ จิ้มแจ่วก็ได้ เดี๋ยวลองกินทั้งสองตัวเลยค่ะ
Pictures of you in my head. Way you left broke my heart.
ลมค่อนข้างแรงนะคะ ต้องใช้ที่กั้นลม
I don't wanna close my eyes.
เสร็จเรียบร้อยค่ะหมู
It feels like I'm falling down, falling down.
ย่าง ซึ่ง กินกับน้ำจิ้มอะไรก็ได้
Oh, why? Why won't they go away? Pictures of you in my head. The way you left broke my heart.
6 โมงเกือบครึ่งนะคะ ปำทนความหนาวข้างนอกไม่ไหว <laughs> ก็เลยแบบเก็บของแล้วก็มานั่งกินในรถเอาค่ะ ในรถคือโอเค แต่ข้างนอกลมแรงมาก หนาว น้ำมูกจะไหลค่ะ ก็เข้ามาอยู่ในรถ กินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ
ต้องบอกว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสัญญาณโทรศัพท์นะคะปามใช้เครือข่ายของ AIS ก็มาแบบใช้งานแทบไม่ได้เลยค่ะ ก็เรียกว่าตัดขาดสัญญาณไปเลยละกันนะคะ ถือได้ว่าเราได้พักผ่อนกันแบบเต็มที่ค่ะปามก็นั่งตัดงาน นั่งเล่นนอนเล่นไปก็คือได้พักผ่อนแบบเต็มที่จริงๆนะคะ
ลองอยากให้เธอลองเที่ยวคนเดียวก็สุขใจ ความสุข อยู่ที่ตัวเรามองทะเลฟ้ากว้างไกล เดินชายหาดยิ้มให้ใจ ลมเย็นคลื่นเบาๆ แค่นี้ก็พอก็สุขใจ อ่ะลองออกไปลอง ลอง ออกไปลอง ออกไปลอง ออกไปดู อ่ะลองออกไปดูเธอจะรู้จะเข้าใจ โลกนี้งดงามเหมือนฝัน อ่ะลอง ออกไปลองใจเธอจะพบแสงงองภัย อ่ะลองออกไปลองใจเธอจะพบแสงมองภัย
อารมณ์ดีจังตัวนี้ อารมณ์ดีจังเลย อยู่เป็นเพื่อนกันทั้งคืน
ต้อนรับลูกค้าเนาะ
ต้อนรับ <laughs> เหมือนเป็นหมาที่นี่เลยนะ
Feeling ที่นี่ดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยด้วยนะคะ คุณพ่อของเจ้าของก็พักอยู่ที่นี่ค่ะ ค่ากางเต็นท์คนละแค่100เดียวคุ้มเลยนะคะ ถ้ามีรถมาแบบนี้ก็เพิ่มอีก100เป็น 200 ค่ะ ที่นี่ก็อยู่ที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ บนถนนลอยฟ้าแพร่นะคะ เป็นอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันหลังวัดพระธาตุปูแจค่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจลานกางเต็นท์ที่แพร่อย่าลืมแวะมาที่นี่กันได้นะคะ ฝากเอาไว้แล้วกันค่ะสำหรับไร่ภูแสนงามที่นี่ และใน EP หน้าปามจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ไหน ไปแคมป์ไปจอดรถนอนที่ไหนกันฝากติดตามกันได้นะคะ กับอะลองค่ะ ผู้หญิงคนเดียวก็เที่ยวได้ค่ะ และมีความสุขมากกว่าที่ใครคิดด้วยนะ เอาเป็นว่า EP หน้ามาเจอกันนะคะปามจะพาทุกคนไปเจอกับลานกางเต็นท์สวยๆกันอีกสำหรับ EP นี้ไปกันก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ